สี่สหาย หมากไข่หลัง ตับ เสือ เนื้อสันใน ลอยเลือดแดงจึ่งขึ่งเลยนะครับ ขม โอ้ย เมนูประจำช่องมาอีกแล้วครับ ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบเด้อครับ ได้ดีแท้ ขมอ่ำล่ำ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อหนุ่มอ้วนกินแซ่บอีกคือเก่าเนาะครับ พี่น้องเฮาชาวยูทูบ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเฮา หรือว่าต่างประเทศทั่วโลกพี่น้อง <laughs> ได้ลงมาหม่องเก่าอีกแล้วนะครับ คูสา อยู่คูสาใหญ่ ลมเย็นๆ มื้อนี้ได้เมนูประจำช่องนะครับ ได้ก้อยลอยเลือดสี่สหาย ตับ ไข่หลัง แล้วก็เนื้อเสือ เนื้อสันในนะครับ ใส่ดีแท้ ขมอ่ำล่ำคือเก่านะครับ ลงมามื้อนี้ลงมาค่ำแน่นะครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อครับนี่ หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินเนื้อกินดิบนะครับ มา ผู้ใดกินก็มาจวดๆนำกันนะครับ ผักมาหลาย เดี๋ยวหนุ่มอ้วนบอกเอานะครับพี่น้อง ถ้าได้เมนูแนวนี้ต้องให้แนวแก้คาวนะครับ โบกใหญ่ๆนะครับพี่น้อง โดนๆเอาเทื่อ ดีคือเก่า หนามบ่ตองนะครับ ข้าวเหนียวนึ่งมาฮ้อนๆเลยนะครับ มามามาครับ เมนู กินเทื่อใดบ่มีผิดหวังนะครับ ขมอ่ำล่ำ มะระขี้นก ได้บักถั่วสวน หวานพี่น้อง บักถั่วสวน แซ่บคักนะครับ บักแข้งร้อนๆนะครับ แจงหน่อย บักไข่หลังกับตับงัวน้อยมันแซ่บพี่น้อง หอมใบโหระพา ลงมาค่ำนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ลมบ่แฮงปานใด ส่วนหนุ่มอ้วนนี่ใส่ตะไคร้นำเด้อครับเนี่ย โหระพาบ้านมันหอม บอกขาวสีเหลืองนะพี่น้องยังอ่อนคือเก่าเนี่ยนะครับ กำนี่เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ อาหารสิงโตคือเก่า เพื่อพี่เพื่อน้องผู้ที่ สายอาหารสิงโตนะครับพี่น้อง หน่อยๆมาละขี้นก ฟังเสียงคือนกแก้วเนี่ยนะครับ ปลาสวบ มะระขี้นกของแท้เลยหน่วยน้อยๆแซ่บนะครับ ฟังเสียงนกฮ้องไปนำนะครับ กินไปนำ สุดยอดดีๆ นะครับ คักนะพี่น้อง อ้าว คำสุดท้ายและท้ายสุด เสียงมันร้อน โอ้ แซ่บคัก ขอบคุณครับพี่น้อง ไปเลยครับ ไปเลย โอ้ สุดยอดเลย กินเท่าใดบ่มีผิดหวังนะครับ มื้อนี้ได้อาหารสิงโตอีกคือเก่านะพี่น้อง เมนูประจำช่อง <laughs> ได้อาหารสิงโต ก้อยลอยเลือด ลาบลอยเลือด ใส่ดีแท้ขมๆ สี่สหาย ตับ บักไข่หลังนะครับ เนื้อสันใน เนื้อเสือ โอ้ย แซ่บคักนะครับ กับบรรยากาศอยู่คูสาใหญ่ ลงมาค่ำแน่นะครับมื้อนี้ เมื่อวานก็ติดภารกิจก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยผู้ที่มันบ่กินเนื้อกินดิบนะครับ เอ้า หนุ่มอ้วนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ หนุ่มอ้วนกินบ่คล่องบ่งาม หรือว่าผิดพลาดประการใด หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเฮากินหยังหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากพี่น้องเฮาชาวยูทูบ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มอ้วนกินแซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมชมคลิปของหนุ่มอ้วนนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อครับ กราบสวัสดีครับ